สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรับโชคกับตะวันทางตักศิลา Channel ของเรานะครับวันนี้ก็ วันจันทร์ที่ 7 กันยายนครับ 2563 พบกับผมอาจารย์ตะวันนะครับก็ยังมีตัวเลขแนวทางดีๆให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับก็หลังจากหายหน้าหายตาไป 2-3 อาทิตย์กับ มีอุบัติเหตุ สักหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้ออกมาทำคลิปให้นะครับก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็ จัดตัวเลขนะครับไว้ให้กับสมาชิกครับได้5ดวงดาวเหมือนกันนะครับเรามาเริ่มตัวแรกเลยดาวอังคาร3นะครับ ดาวอังคาร3นะครับอยู่ในราศีเมษนะครับผมเป็นทลิโทแห่งฤกษ์ครับมาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่2มีดาวศุกร์6นะครับเป็นเจ้านวางนะครับผมต่อไปดาวพุธ4นะครับผม อยู่ในราศีกันนะครับเป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์นะครับ แล้วมาตรฐานนี่เป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็น มหาอุดด้วยนะครับเกาะอยู่ในลูกที่5นะครับมีดาวศุกร์6นะครับ เป็นเจ้านวางอยู่ด้วยนะครับต่อไปนะครับ ดาวจันทร์2นะครับอยู่ในราศีเมษนะครับเป็นมหาธโนแห่งฤกษ์นะครับผมเป็นมาตรฐานอุจจาวิราชนะครับแล้วเป็นมาตรฐานมหาจักรอีกด้วยนะครับเกาะอยู่ในลูกที่7นะครับมีดาวศุกร์6เหมือนกันเป็นเจ้านวางนะครับต่อไปครับดาวศุกร์6นะครับผม อยู่ในราศีกรกฎนะครับเป็นราชา ฤกษ์นะครับ มาตรฐานราชานะครับเกาะอยู่ในลูกที่2นะครับ มีดาว1เป็นเจ้านวางด้วยต่อไปดาวสุดท้ายนะครับผม ดาวพฤหัส5นะครับ อยู่ใน ราศีธนูนะครับผมเป็นมหาธโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นมาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่8มีดาวอังคาร3นะครับเป็นเจ้านวางและยังเป็นนวางปู่เอกนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับก็สามารถจับ2ตัวหรือ3ตัว ในนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางก็สามารถใช้ได้ทั้งวันนะครับเราก็จะเน้นไปที่ 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับแล้วผมก็ได้จับ สองตัวให้กับสมาชิกเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิก อาจจะไม่ชอบตามผมก็ได้หรือชอบ จับเองก็ได้นะครับใน5ตัวนี้นะครับจะจับ2ตัวหรือ3ตัวก็ได้ผมก็จับให้นะครับคือ4 6นะครับแล้วก็3กับ5นะครับผมแล้ว3ตัวผมก็ นะครับมี3 6 5นะครับก็4 3 6อันนี้คือเป็นแนวทางเฉยๆนะครับก็สมาชิกเอาไว้พิจารณา ในการใช้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากสมาชิกด้วยนะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มกับรับโชคกับตะวันนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถ เข้าไปคุยหรือสมัครลิงก์กันได้นะครับแล้วก็อีก เส้นทางหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งก็คือเป็น LINE ID ผมนี่เองครับ065นะครับ656 9865นะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับเราย้ำนะครับว่าเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วในกลุ่มนี้ครับเราก็จะมี วางแนวทางตัวเลข ให้กับสมาชิกเอาไปพิจารณากันได้ทั้งวันนะครับก็ สมาชิกทุกท่านนะครับก็สามารถ ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับงานวันที่ 11 กันยายน 2563 นะครับทางสถาบันได้จัด งานพิธีบวงสรวงนะครับไหว้พระราหูหรือชัยบูชานั่นเองนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะครับผมแล้วสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ092นะครับ313 27223นะครับได้นะครับได้ทุกเวลานะครับก็ อยากให้ทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีกัน นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม